สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ กลับมาพบกับผมนะครับ กับ วาเครือวัลย์นะครับ จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับวิธีการดูพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว ในเนื้อต่างๆและในพิมพ์ต่างๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและ อี พี ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ วิธีการดูพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์และพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับ ผมว่าเครือวัลย์ยังไงก็กราบขอบพระคุณไว้ในที่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ กับวาเครือวัลย์นะครับ อันนี้นะครับก็ได้พามาแล้วนะครับ คือ เนื้อขาว จุ่มรัก ปิดทองนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ แต่พระก็สภาพชำรุดนะครับ อย่างที่บอก นี่นะครับ พระที่สวยนะครับ นี้ก็ สวยเช่นกันนะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ ก็วิธีการดูอย่างที่ผมเคยได้บอกกล่าวกับเพื่อนๆพี่ๆไปแล้วบ้างว่าวิธีการดูนะครับ ถ้าพระผิวไม่เปิดนะครับ กรณีพระผิวไม่เปิด ก็คือให้ดูลักเป็นหลักนะครับ ส่วนทองนั้นที่ผมเคยบอกกล่าวนะครับว่า ได้นำมาแปะเองนะครับ เพราะว่าองค์พระจริงๆแล้วนะครับ จะเหมือนกันนะครับ จะไม่มีทองนะครับ องค์นี้ก็ไม่มีทองเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ยุคแรกๆ ยุครุ่นสองรุ่นแรกก็จะเหมือนกันนะครับ จะไม่มีทองนะครับ ในวิธีการดูพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนั้นก็ เคยแนะนำไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ แต่สำหรับองค์นี้นะครับ ก็อยากให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ สำหรับผู้ที่มีบุญได้เช่าไปแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ ยังไงผมว่าเครือวัลย์ก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ที่ เช่าไปนะครับ พระองค์นี้คือพระที่สวยนะครับ ดูนะครับผิวจะเปิด ก็มีชำรุดบ้างนะครับตามกาลเวลานะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าพระ นั้นจะถูกจะแพงขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ และวิธีการดูพระหลวงพ่อแก้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆและพี่ๆนะครับ ย้อนไปดูตามในคลิปและ อี พี ต่างๆนะครับ ที่ผมได้เคย แนะนำและบอกกล่าวเอาไว้นะครับ ใน อี พี นี้ผมวาเครือวัลย์ก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมผมมาเสมอนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะหาพระสวยๆมาไลฟ์ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ